อ้อด่านนี้เอาชีวิตรอดนะครับทุกคน ไหนดูดิมีตัวอะไรบ้างอ่ะโอ้ มีแต่ตัวโอ้โหมันให้ตัวละครมาพร้อมเลยวะเฮ้ย มันเหมือนล็อกไปหลายช่องอ่ะตอนนี้คือผม ได้สมาชิกใหม่มาเป็นแก๊งไฟคนหนึ่งครับเป็นตัวบูทนั่นเองครับผมบูททำให้ธาตุไฟแข็งแกร่งกว่าเดิม ยิงไปเลยเอาฮือ บูทครับเมื่อกี้บูทครับผม อ่าเราได้ตัวละครตัวนี้มาใช้ด้วยว้าพ่นกลิ่นป่าไป ญาติพี่น้องกระเทียมแน่ๆเลยครับผมพ่นกลิ่นป่าแบบนี้ มามันสามารถบูทได้ได้เราก็จะบูทอีกรอบนึงเออหายเลย ทำให้ตัวละครยิงแรงขึ้นครับเออยิงแรง มีประโยชน์นะไอตัวบูทเนี่ย น่าสนใจนะครับผมเยอะเลยเนี่ยไอตัวบูทตัวบูทของไฟเนี่ยโอ้โห มาบูทอีกรอบหนึ่งครับ มายิงแรงกว่าเดิมโอ้โอ้โอ้ ไอ้น้ำแข็งยังละลายคิดเอาบูทอย่างแรง อ้าวได้ตัวนี้มาใช้เฉยเลย ญาติพี่น้องกระเทียม โอ้ด่านนี้ด่านนี้มีตัวอะไรบ้างให้ใช้ไม่มีครับโอเคด่านนี้เราเลือกตัวละครที่เราต้องการได้เลยโอเคได้ เราได้สมาชิกใหม่มาไหนๆเราก็ต้องลองอัปเกรดไปใช้ดูครับ เออมาผมพร้อมเริ่มปฏิบัติการ อ่าไปเลยแก๊งไฟของเรา วันนี้แก๊งไฟของเราพร้อมแล้วครับ ใช้ไปเลยเออยิงแรงกว่าเดิม บอกเลยว่า เออเออนัดเดียวพวกซอมบี้ที่มันไม่ได้ใส่อะไรเลยมันนี่นัดเดียวหายเลยเนี่ย คือแรงเกินนะครับ ขออีกสักรอบหนึ่งครับ เออยิงทีเดียวหาย ยิงทีเดียวหายบอกแล้วธาตุไฟ บอกแล้วด่านนี้ธาตุไฟนี่คือแบบชนะทางพวกนี้หมดเลยครับ อย่างสุด เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน บูทเต็มที่ ยิงก่อแตกเลยครับ เอ้ยเอ้ย แรงจริงๆครับบอกเลย มาได้อีก ยิงเลยครับ เออเออเออน้ำแข็ง น้ำแข็งยังต้องสยบ มารอบนี้หายแน่นอนเออหายเฮือ เฮ้ย น้ำมันฟอสซิลกระดูกน้ำแข็ง โอ้น้ำมันฟอสซิลกระดูกน้ำแข็งนะเดฟอืมน่าสนใจอะมันเป็นฟอสซิลของซอมบี้ซะด้วยอ่ะนี่นี่คือยุคบรรพกาลน่ะนะซอมบี้ถูกแช่แข็งไว้ถูกเยือกเย็นมันเลยต้านทานน้ำแข็งไงล่ะ เอาเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห กลายเป็นโอ้โห กลายเป็นด่านใหม่เพิ่มเข้ามาโอ้โหเหมือนเดิมเปียบแล้วก็จะเป็นอ่าได้เล่นด่านต่อไปสักที โอ้ขนาดน้ำไอ้น้ำไม่หน่อยยังโดนแช่แข็งได้เลยอะระวังตัวไว้ หน้านี้มีน้ำแช่แข็งกับถั่วแช่แข็งนะเอาเนี่ยให้ตัวไฟที่ผมมีอยู่แล้วนี่หว่าให้มาเฉยเลย นะครับผม วางหนามไปครับถึงแม้ว่าหนามจะ ยังไม่ได้ใช้อะไรตอนนี้ โอเค วางยิงไฟไปเรื่อยๆมันเยอะเกิน อ่ะวางหนามตรงนี้ครับ เป็นกับดักชั้นดี วางตรงไหนก็มันก็ไม่โดนหนุ่มหรอกอ่ะเฮ้อ ไอ้ตรงนี้เนี่ยโอ้เหลือตัวเดียวครับชิวๆน้ำแข็งนายจะสามารถกันอะไรได้อะมันเป็นไฟอะนะ เรียบร้อยชนะครับ เฮ้ยนั่นมันจระเข้แช่แข็งใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นน่ะจระเข้แช่แข็ง เอาไอ้นี่ไปดีกว่าหลักลองใช้มาอีกสักครั้งหนึ่ง ไว้ละลายไอ้ตัวนั้นให้ผมซะ และนี่ก็คือแก๊งไฟของผมครับต้องโดนสยบอ้าวมีสมาชิกใหม่เลยสควอตหายไปนานมากเลยเนี่ยสควอต เคนี่งับทีเดียวหายหมดเลยนะ เอ้าเอ้ยพี่เบิ้ม ทำไมพี่เบิ้มไอ้ภาคนี้ ไอ คิว มันต่ำจริงวะ ผมจะให้คุณพี่ทุบตัวถังให้ผมแล้วคุณพี่ไม่ทุบให้ผมเหรอครับคุณพี่โอ้โห ไอ คิว ภาคนี้มันไม่ไม่ค่อยเหมือนภาคหนึ่งเลย เอ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่โอ้ยไอตัวนี้เนี่ยมันอะไรวะเนี่ย มาเผาทิ้งให้หมดเลย เมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในตัวนี้มันมาเยอะเกินเมื่อกี้ แล้วแถมพี่เบิ้มไอภาคนี้ ไอ คิว ไอ คิว มันมั่วจัดมันชอบไปตีตัวที่มันอยู่ข้างหน้าสุด ตัวละครที่ผมอยากให้มันตีจริงๆมันก็ไม่ตีนะครับ เฮ้ยมันมาเยอะ พี่เบิ้มกระทืบหน่อย เออกระทืบหน่อยครับ เออหายเรียบร้อย มาครับเรียบร้อยครับผมจบด่านนี้เรียบร้อย ด่านนี้ป้องกันชีวิตของเจ้า ตัวละครผักแครอทของเราโอ้โห ด่านนี้ลำบากใจนะนี่ ซอมบี้มีแต่ซอมบี้น่ากลัวน่ากลัวด่านนี้ มาผมพร้อมแล้ว อ่านี่เอาไปก่อนเลย ให้ เอาไปกินพลังแห่งความร้อนแรง อ้าวหายเรียบร้อยครับข้างบนไม่เหลือ ตอนนี้ก็ซอมบี้ก็เข้ามากันไม่ได้นะทุกคนเอาจริงๆนะ ระเบิดทิ้งเอ้ยใจเย็นพี่ พี่ค่อยๆคุยกับพี่พี่ ปูมากินมากินอะไรมาถึงตรงนี้เลยเฮ้ย เนี่ยไอตัวน่ากลัวที่สุดคือไอพวกตัวละครพวกเมื่อกี้แหละ เอาเผาทิ้ง เผาทิ้งมันมาอะไรเยอะแยะเผาทิ้ง เผาทิ้งมันมาอะไรเยอะแยะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยมาเลย เยอะแยะเออมาอีกรอบหนึ่งมา จบเกมด่านนี้อะไรฮะ ด่านนี้เกี่ยวกับแสงอาทิตย์ว่ะ เดี๋ยวให้ใช้แสงอาทิตย์จำกัดหรือว่าต้องทำแสงอาทิตย์ให้ได้ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราต้องเอาตัวละครราคาถูกไปก่อน อ่ะพวกละครราคาถูกทั้งหลาย ฉันเชื่อว่าแกจะช่วยฉันได้พาศูนย์บาทไปเลย อ๋อด่านนี้ผลิตแสงอาทิตย์ นึกว่าให้ใช้พลังแสงอาทิตย์โอ้โห ถ้าผลิตแสงอาทิตย์นี่ผมน่าจะเอาตัวละครแพงๆมาเนี่ยอุ้ย มาบอกเลยว่าพลังมันๆนะจังหวะนี้ อันนี้ก็สโลว์ไปก่อนเลยอ่า อันนี้เกี่ยวกับแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าให้แสงอาทิตย์เป็นอะไรเป็นอันขาดนะครับเราต้องดูแลเขาอย่างดี อ่ะมาเยอะเกินมาอะไรเยอะอุ้ย มันทำอะไรเยอะแยะโอ้ มาอะไรกันเยอะแยะครับพี่ ให้ผมได้บูทก่อนโอ้ผมต้องการตังค์ เฮ้ย มึงใจเย็นไอ้น้อง ไอ้น้องค่อยๆคุยกันน่ะต้องการแสงอาทิตย์อยู่เนี่ยมันมาเลยไวจังวะ มาผมต้องการเงิน เอาเงินมาให้ผม อันนี้ผมต้องบูตเงินจากเอ้ย มาอีกแล้วอะไรวะ มากันเยอะเกินนะเผาทิ้งก่อนเลย แล้วก็ที่เหลือก็ เอาบูทบูทเงิน อ่าครบพอดีครับบูทเงินครบแล้ว ที่เหลือก็จัดการซอมบี้ได้เลยครับบูทตังครบแล้ว ชิวๆครับ แต่ที่จะไม่ชิวก็คือไอตัวหินนี่มาอีกแล้ว ขยันมาจริงๆเลยเอ้ย เอาไปกินนะเอาไปกินก่อน ข้างล่างนี่อะไรเนี่ย ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยมีอะไรค่อยๆคุยครับพี่ มีอะไรก็ค่อยๆคุยครับพี่มันเยอะเกินพี่ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันครับพี่ข้างล่างเนี่ย รอมีมิ้นก่อนเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยใจเย็นครับพี่ ไม่ต้องไม่ต้องผลักมาเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยจบเกม โอ้โอ้ my god มันรู้สึกค่ำคืนที่ร้อนอยากได้อากาศร้อนร้อนๆอ่ะมันหนาว damage มันค่อนข้างเบาอยู่นะแต่มันไม่ได้เบาขนาดนั้น แต่มันก็พอใช้ได้มันพอๆกับปลาดาวภาคแรกเลยไอ้ นั่นแหละมันพอๆกับดาวภาคแรกเลย พอๆกันนะครับมันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรกันเยอะเลย แต่ข้างล่างนี่คือแบบจะไหวไหมเนี่ยอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามา ข้างบนก็ตอดไปเรื่อยๆข้างบนน่ะ ข้างล่างก็น่าจะไหวชิวๆอยู่แล้วครับข้างล่างนี่คือแบบ ตายง่ายกว่าข้างบนอีกโอ้ อ้าวตายแล้วครับเรียบร้อยจบเกม พวกนี้แช่แข็งเอาได้นี่มาใช้ได้สมาชิกใหม่ ด่านนี้เราต้องใช้ ไฟเยอะๆครับผมแล้วก็เอาพวกนี้มาด้วย เอาอีกคนหนึ่ง เอาใครออกไปดีนะเอา ระเบิดออกแล้วกัน รู้สึกว่าภาคนี้ระเบิดจะได้ใช้แค่บางจังหวะสำคัญอ่ะเอาบูทตังมาครับเฮ้ย ชิบหายแล้วกองทัพเยอะมันมากันเยอะ มันมาอะไรกันเยอะแยะ รอ เอ้ยมาเยอะมันมาเยอะมาก มันมาเยอะมากแต่เวลาบูทบินเอาบินไปกิน ว้าฮ่าฮ่าละลายก่อครับผม ไม่เหลืออ้าวได้มินอีกรอบนึงครับละลายก่อทุกอย่างทุกสิ่ง ว้าหาย อ้าวได้ตัวนี้มาใช้ด้วยครับผม น่าสนใจ
Once again.